สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาคุยเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล เข้ามาคุยได้ที่เพจ Step Tutor หรือ Line @StepTutor ได้เลยครับ เมื่อวานครับก็เข้าแค่เดนมาร์กตัวเดียวฮะที่เหลือตายเรียบครับ ยังคงเรียกฟอร์มกลับมาไม่ได้ฮะมาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้กันเลยครับ คู่แรกของเราครับอยู่ในศึกยูโร 2020 เตะเวลา 5 ทุ่ม เนเธอร์แลนด์พบกับสาธารณรัฐเช็ก ฮอลแลนด์ชุดนี้ฮะอาจจะไม่มีดาวดังประดับทีมอะไรมากนักครับ แต่ก็ทำผลงานไว้ได้ดีเกินคาด เก็บมา 9 คะแนนเต็มจากรอบแบ่งกลุ่ม นัดนี้มองว่าเช็กเป็นรองกว่ามาก ลูกหนึ่งมาแน่ๆ รอลุ้นเม็ด2เพราะฉะนั้นครับผมจึงขอฟันธงที่ว่า เนเธอร์แลนด์แดนสนธยา ก็มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของเรากันเลยครับ อยู่ในศึกนอร์เวย์ดิวิชั่น1ฮะเตะเวลา 5 ทุ่มโบโดกิมพบกับสตาร์เบตฟอร์มเพิ่งจะสะดุดมาในนัดล่าสุดครับ ที่เจอกับโม แพ้มา แต่เกมนี้ฮะมาเจอกับทีมที่เป็นรองกว่ามากอย่างสตาร์เบตคงจะเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้ครับสำหรับโบโดกิม เพราะฉะนั้นฮะผมจึงขอฟันธงที่ว่า โบโดกิม ชิมชา และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราครับ อยู่ในศึกยูโร 2020 ฮะเตะเวลาตี 2เบลเยียมพบกับโปรตุเกส คู่นี้ฮะเป็นคู่เอกของรอบนี้เลยก็ว่าได้ครับ เบลเยียมเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม ชนะมา 3 นัดรวด เก็บมา 9 คะแนนเต็ม ทางฝั่งโปรตุเกสฮะเกือบเอาตัวไม่รอดครับจาก Group of Death แต่สุดท้ายก็เข้ารอบมาจนได้ ค่อนข้างที่จะสูสีกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับ 2 ทีมนี้ แต่ยังเชื่อในประสบการณ์ของแชมป์เก่าอย่างโปรตุเกสฮะว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ เพราะฉะนั้นครับผมจึงขอฟันธงที่ว่า โปรตุเกสเด็ดจริง วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย